สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันครับ
ถือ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  ถือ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  ถือ มายาย ยายได้ยัง ยาย เร็ว
ลงไปละ นี่ นะฮะเนี่ย
เป็นเรียนโลกโมนะก็
เต้ เนี่ยมูจอที่มาแล้ว
แรมบ้านได้เลยเด็กเนี่ย โอ้ต้องตะบอยอ่ะคุณ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เจ๊เราไว้ เอ้หนุ่ย
แต่ที่ต้องสอบบาร์ด้วย เอาเลย
แต่ทำเองพุงจะงั้นก็ น่าว่า พุงจะงั้นก็มัด ถอดเลยป้วง
บรรยากาศ ใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง ตะวัน ทอแสงจ้าเลยท้องฟ้าโล่งโปร่ง เมฆฝนห่างหายไปหมดแล้วพี่น้อง เอ้ยสารวันนะครับ ไม่อยากจะพูดหรือพูดไม่ได้เพราะว่า <laughs> พระพิรุณมาแล้วก็ทิ้งมาแล้วก็ทิ้ง มาแล้วก็เทมาแล้วก็เทนะไม่ยอมมาซ้ำเลยนะครับไม่ยอมมาซ้ำ ทิ้งช่วงอีกสองสามวันอีกนี่ก็ <coughs> แย่แน่ๆธรรมดาเมื่อวานวันพระฝนน่าจะตก ทำไมไม่ตกนะครับ ปกติวันพระเนี่ยฝนจะตกหนัก อันนี้ก็ไม่ตก ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ตามไปดูกันต่อไปนะครับบรรยากาศยามเช้าอย่างน้อยก็ได้มาร่วมโมทนาสาธุ บุญใส่บาตรด้วยกันกับเต่าทอง ชาแนลนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ